ขันพร้อม หมวกว่ายน้ำก็พร้อม ชุดว่ายน้ำอุตส่าห์ pre-order มาจากจากจากอะไรนะ ที่หยิบเปียกชอบพูดจากฝรั่งเศสก็พร้อม โห พร้อมขนาดนี้แหละ ออกไปเล่นน้ำแก้ร้อนดีกว่า อากาศก็ดีดี ฝนคงไม่ตกหรอกเนอะวันนี้ นี่ เตรียมกะละมังใหม่ มันเล่นน้ำตรงนี้เลย ว้าวสระใหญ่สระใหญ่อ่างใหญ่อาบน้ำตรงนี้ เพลินๆชมนกชมไม้ อากาศดีๆ มีความสุขจังเลย อืมอาบน้ำอาบน้ำถูสบู่ให้ตัวหอมๆดีกว่า ให้ฟองเยอะๆฟอดๆอืม โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยฝนตกฝนตกกันเนี่ยตายแล้วฝนตก
ฝนตกที่ไหนกันล่ะป้าเฮ้ย
โอ๊ยยายเปียกเธอทำอะไรเนี่ยดูสิฉันกำลังเล่นน้ำสนุกสนุก
ฮะเล่นน้ำแค่นั้นเหรอคะป้าที่เรียกว่าเล่นน้ำอ่ะ
ก็ใช่อะสิฉันเล่นน้ำยังมีความสุขถึงจะแค่เนี้ยฉันก็สนุกมีความสุขแล้วเธอทำอะไรของเธอเปียกใช้หมดเลยเนี่ย
เปียกป้าเหรอคะป้าเล่นน้ำป้าก็ต้องเปียกสิคะหนูก็เล่นน้ำของหนูเห็นไหมล่ะคะสระน้ำใหญ่เบ้อเร่อเลย
โห มีสระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอยายเปียก
ใช่
มันจะไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอตัวแค่นี้เองใหญ่กว่าบ้านเธออีกนั่นน่ะ
ก็หนูชอบใหญ่ๆนี่ค่ะป้ากะละมังป้าค่ะมันไม่เล็กไปหน่อยเหรอคะ เล็กแค่นั้นจะเรียกสะใจได้ยังไงดูหนูสิ
โอ๊ยยายเปียกมาดูถูกกระมังเล็กของฉันถึงจะเล็กจิ๋วก็จิ๋วแต่แจ๋วนะ บัดไส้มีสระใหญ่ทำไปขี้อวด เอาอะไรไปเถียงไอ้เปียกดีเนี่ยหน้าหมันไส้จริงๆเลยเอาดีอะไรดีเนี่ยเอาไงดีนึกออกแล้ว นี่ยายเปียกยายเปียกยายเปียกมานี่สิ
อะไรเหรอคะป้าเราอยู่เดี่ยวนะคะสายใหญ่มากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะว่าไงคะป้า
นี่ไม่เคยรู้หรอว่าโลกมันร้อนทุกคนอ่ะจะต้องช่วยโลกต้องช่วยกันประหยัดแล้วนี่อะไรตัวแค่นี้ใช้น้ำขนาดเนี้ยมันไม่ประหยัดเลยมันสิ้นเปลือง
ฮะ ฮะ อะ โอ้โหป้าคะหนูเอาน้ำใส่ไว้อะหนูเล่นได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์ไม่เปื้อนหรอกค่ะเห็นไหมคะใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำด้วยสะอาดสะอาด
อ๋อจะเล่นเป็นอาทิตย์อาทิตย์แช่อยู่แต่ในน้ำเนี่ยเดี๋ยวตัวก็ซีดซีดมือก็จะเหี่ยวเหี่ยวแล้วเธอก็จะเหี่ยวกับฉันอีก
โอ้ยหนูไม่อยู่ในน้ำตลอดหรอกค่ะป้าดูนี่นะคะ หนูมีนี่ค่ะ พอเบื่อเบื่อหนูก็นั่งเล่นตรงนี้ เห็นไหมคะ สบายสบาย
มีเก้าอี้อีกเออฉันก็มีเก้าอี้ฉันก็มีหืมมันไส้
หนูมีสองตัวนะคะป้า ป้าอยากมาเล่นกับหนูไหมล่ะคะ หนูยกตัวสีฟ้าให้ป้าเลยค่ะ
เฮ้ยไม่เอาหรอกเก้าอี้อะไรไม่น่าสนใจเลย เอ๊ะ ชะเก้าอี้ฉันก็มีไม่เอาหรอกเก้าอี้สีฟ้าฉันมีเก้าอี้สีเขียว
โอ๊ย ป้านี่แสบจริงเลยผลักเราตกน้ำได้นี่
ฉันมานั่งเก้าอี้สีเขียวของฉันดีกว่าหิ้วไปไหนมาไหนก็ได้สระน้อยไกลใจ รักโลกไม่ใช้น้ำสิ้นเปลืองแค่นี้ก็อาบได้
โอ้เล่นน้ำคนเดียวมีความสุขจังเลยสระใหญ่เบอร์เลย
อุ้ยไม่ได้วันนี้ต้องทำให้ยายเปียกหมดความสุขเอาอะไรดีเนี่ยนี่แน่ต้องใช้อาวุธเข้าต่อกร เทน้ำยาลงไป เสร็จฉันแน่ยายเปียกกำลังเผลออยู่เลยเสร็จฉันแน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
ป้าคะป้าคะนั่นปืนหนูนะคะ
ปืนเธอแล้วยังไงก็ครั้งสุดท้ายที่เล่นน่ะเธอบอกว่ามีเอาไว้เล่นด้วยกันไงเล่นด้วยกันก็ต้องเป็นของฉันด้วยสินี่แน่ เอาลองเดี๋ยวนี้นะอย่ามาปิดนะอย่ามาปิดฉันยิงไม่ได้ เอาลองเดี๋ยวนี้นะนี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่
โอ๊ยป้าคะอย่าเล่นแบบนี้หนูอยากจะชิวๆแบบมีความสุข
ก็นี่ก็ความสุขของฉันเหมือนกันทำไมเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่หายไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ยอย่าโผล่ขึ้นมานะ นี่นี่แน่นี่นี่นี่
โอ๊ยป้าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมหนูยอมไม่ได้เดี๋ยวนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลเฌอแตมกำลังเดือดร้อนช่วยส่งรถถังมาให้ฉันหน่อยค่ะ
โอ๊ยฮัลโหลฮัลโหลอะไรรถถงรถถังเล่นตลกอยู่หรือไง เดี๋ยวโดนอีกสักทีดีกว่า
ป้ารอแป๊บนึงสิคะรอรถถังหนูไปก่อน
รถถังมาแล้วจ้า
โอ้ยรถถังมาชนเต็มหน้าเลย
รถถังรถถังจริงๆด้วยยายเปียกนี่ถึงกระสั่งรถถังเลยเหรอ
ใช่สิบ้าป้าเล่นกับหนูอย่างนี้หนูก็ต้องเล่นรถถังกับป้าระวังนะยิง
อะไรเนี่ย ยิงยิงเป็นปะเนี่ย
อ๋อเออ
ยิงเป็นปะเธอทำอะไร อะไรอะ
ไหนสิ
อะไรเนี่ย
ใช้ได้
ช่วยด้วยค่ะ เด็กมันแก่คนแก่ค่ะเอารถถังมายิงเลยค่ะ โอ๊ยยายเปียกยายเปียกอย่ายิงฉันอย่ายิงฉันโอ๊ย
ป้ายิงได้ยังไงล่ะคะทีเมื่อกี้ป้ายิงหนูยิงเลยดีกว่า
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะเด็กเกเร
ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจชะมัดเลย
ไอ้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  ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
โอ้เมื่อกี้มี นี่ป้า
ปืนเธอหดเข้าไปเลยแค่นี้ ปืนเธอพังแล้วพังหดเข้าไปอย่างเงี้ย
ไม่ ดูนะป้า
อะไรอ้ายฉันเตี้ยไปหมดแล้วนะ
ไม่ ผ่านยังไม่ผ่าน
ฉันจะคว่ำรถถังแล้ว โอ้ยแขนใหญ่เปียกมันไส้ที่สุดโอ้ยขัดจนแสบไปหมดแล้วเนี่ยอารมณ์ไม่ดีเลยกะจะมาอาบน้ำยังมีความสุขโอ้ยมาหงุดหงิดกับเด็กข้างบ้าน ล้างหมดเฮ้ยหงุดหงิดอุ้ยตายแล้วน้ำหมด
น้ำหมดเหรอคะป้าลงมาเล่นกับหนูไหมล่ะเดี๋ยวหนูลงมาให้แป๊บนึงนะป้าเดี๋ยวหนูมาช่วย <laughs> อยู่ช่วยแล้ว ลงผิดจังหวะไปหน่อยหัวทิ่มเลย
จริงๆฉันก็ไม่อยากจะให้เธอช่วยหรอกนะแต่เห็นเธอเซาซีอ้อนวอนชวนแล้วชวนอีกฉันไม่เล่นกับเธอก็ได้
ดีจังเลยค่ะป้ามาสิคะมาสินะมาสนุกกัน
ได้เลยฉันล้างฟองก่อน
เดี๋ยวหนูช่วย
โอ้ย ไม่ ไม่ต้องช่วยเฮ้ย โอ้ยน้ำเยอะๆนี่อาบสะใจจริงๆอย่าเปียกฉันมาแล้วนะ เฮ้ยยายเปียก ยายเปียกเขาเรียกตี เขาเรียกตีโป่งเหมือนกันเลย
ไปดูข้างหลังแม่
เขาเรียกตีโป่งไงไม่เคยเห็นเหรอตอนฉันอยู่ต่างจังหวัดอะฉันเล่นในน้ำคลองประจำนี่แหละ อันนี้ มันจับอะไรฉันล่ะฮะ ฉันจะขึ้นรถถังฉีดน้ำเธอมั่ง
ไม่ได้นะคะป้ามันของเด็กป้าถอดอันนี้ออกเลยได้ไหม
จะมาโทรจับฉันถอดชื่อทำไมเนี่ยยายเปียกอ่ะฉันไปเล่นรถถังก็ได้ฉันนั่งเก้าอี้ดีกว่าของฉันตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ฉันเอาสีฟ้า
เดี๋ยวฉันเลือกฉันเลือก
มาฉันเลือกอะไร
อ้าวเดี๋ยว เธอได้แหละเอาสีขาว
อ่ะ ฉันไหนบอกให้สีฟ้าฉันไง
เปลี่ยนใจแล้ว
โอ้ยยายเปียกเธอแบ่งฉันกินมั้งสิ ขี้งก นี่ฉันกำลังนั่งชิวๆอยู่
ใช่ไม่ได้
อากาศดีดีอาบน้ำไปนอนลอยแพไปกินน้ำกินขนมอืมชิล
อากาศดีที่ไหนล่ะครับป้า ดูสิครับฝนตกแล้วเนี่ย
อุ๊ยตายฝนตกจริงๆด้วยเล่นน้ำอยู่ไม่อยากก็รู้เลยค่ะว่าฝนตกทำไงดีอะเดี๋ยวเปียก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเปียกอยู่แล้ว
เออจริงด้วยงั้นเล่นน้ำต่อ
ป้าขอหนูกินด้วยสิคะแข่งกัน
ต่อไปนี้สระนี้เป็นของเราสองคนโอเคไหม
โอเค
มันก็เป็นของฉันด้วยโอเคไหม
โอเค
อืมเลิศมากนี่เปียกเธออย่าเอาลงไปกินในน้ำเดี๋ยวน้ำสกปรกเดี๋ยวหลังฉันมาเล่นเราฉันเป็นผื่น
ป้ากินน้ำไหมคะ
มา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  หืมสดชื่น เล่นน้ำแบบนี้มันสนุกอย่างนี้นี่เองเนาะ
ใช่ค่ะ
ตายฝนตกหนักอะเธอว่าไหม
โอ้โห
ฉันว่าฉันว่าฝนฉันจะตกหนักแล้วล่ะยายเปียกเอ้ย
ฉันบอกอ่ะ
รีบกินกันเถอะขนมฉันมีน้ำเต็มถุงอันเนี้ย แย่แล้วยายเปียกฝนตกหนักเลยอะดีนะตรงนี้มีหลังคามาหลบตรงนี้ได้เนี่ย
ฝนตกหนังก็ไม่เห็นเป็นยังไงเลยสิคะป้าแล้วก็หลบกันอยู่ตรงนี้ไง
หลบตรงนี้อะไรเล่าเดี๋ยวฉันก็จะง่วงแล้วฉันก็จะอยากนอนแล้วอะไม่ใช่ไม่ต้องนอนอยู่ในสระน้ำทั้งคืนหรือไง
นอนตรงนี้ค่ะสบายงั้นเดี๋ยวเราก็อยู่ตรงสระน้ำตรงยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยไหมคะจ๊ะป้า
ฮะอยู่ในสระน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอเออเออดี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 ไอเดียดีจังเลยถ้าใครอยากดู
ใช่ค่ะ
ป้าปูเป้กับยายเปี้ยนเฌอแตมอยู่ในสระน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดู นี่ไอ้เปียกคืนนี้ฉันนอนเตียงนี้แล้วเนี่ยฉันคงไม่ได้เข้าบ้านแล้วฝนตกหนักเหลือเกิน
ไปไปละ
ไปเธอไปไหน
ไปเอาเตียงหนูสิคะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยรถถังเธอรถถังเธอชนเตียงฉัน โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ